ขอญาติโยมทั้งหลายฟังคำอธิบายเรื่องการเจริญกรรมฐานสักเล็กน้อย เวลาฟังโยมไม่ต้องพนมมือจ้ะเพราะเวลานานจะเมื่อยมือมาก วันนี้ก็ขอพูดเรื่องกสิณ ที่เรียกว่านีลกสิณ เพราะว่าคำว่ากสิณ เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญคือฝึกเป็นสมาธิได้ง่าย แต่ว่าก่อนจะพูดถึงกสิณก็ขอแนะนำเบื้องต้นก่อน การเจริญพระกรรมฐานเบื้องต้นมีสภาพเหมือนกัน คือว่าอันดับแรกให้รู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาหายใจเข้าก็รู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกก็รู้อยู่ว่าหายใจออก ถ้าจิตละเอียดไปกว่านั้น หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อย่างนี้จะดีมาก ขณะใดที่ญาติโยมพุทธบริษัทรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เวลานั้นท่านถือว่ามีสมาธิในอานาปานสติกรรมฐาน เพราะว่าคำว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งใจ ถ้าเราตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่งอารมณ์ยังทรงจุดนั้นอยู่ชื่อว่ามีสมาธิ และระยะต้นๆท่านจึงแนะนำให้รู้ลมหายใจเข้าใจออก ถ้าต่อไปก็ใช้คำภาวนา ควบคู่กับลมหายใจ ถ้าการเจริญกรรมฐานทั่วๆไป ก็ใช้คำภาวนาว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ แต่หากว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท วันนี้ถ้าต้องการเจริญมโนยิทธิ คำว่ามโนยิทธิเป็นหมวดของอภิญญา ที่แปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ ให้ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ คือว่าเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ การปฏิบัติการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนี่เป็นปกติของกรรมฐานทุกกอง แต่ว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนก็ให้ต้องการให้ทุกคนหวังนิพพาน ว่าทำอย่างน้อยถ้าอย่างเลวที่สุดเราตายจากความเป็นคน ก็เป็นนางฟ้าบ้างเป็นเทวดาบ้างในถือว่าอย่างต่ำถ้าอารมณ์อย่างกลางก็เป็นพรหม ถ้ามีอารมณ์ละเอียดสะอาดถึงที่สุดก็เป็นไปพระนิพพาน ฉะนั้นในฐานะที่เราปฏิบัติเพื่อต้องการเดินเข้าไปสู่นิพพาน ก็จะใช้แต่เพียงรู้ลมหายใจเข้าใจออกนั้นไม่พอ ฉะนั้นในตอนแรกพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำว่าก่อนที่จะรู้ลมหายใจเข้าก่อนที่รู้ลมหายใจออก หรือว่าก่อนที่จะภาวนา ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง ก็หมายความว่าทำความรู้สึกว่าโลกนี้ทั้งโลก จะมีคนกี่คนก็ตาม จะมีสัตว์กี่ตัวก็ตาม จิตใจของเราจะมีความรู้สึกเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมด เราจะไม่เป็นศัตรูกับใครจะไม่มีเวรมีภัยกับใคร นั่นก็หมายความว่า เราจะคิดว่าคนทุกคนเป็นเพื่อนของเรา และว่าสัตว์ทุกตัวเป็นเพื่อนของเรา ถ้าอารมณ์จิตคิดอย่างนี้จิตใจก็เป็นสุข ต่อไปพระพุทธเจ้าก็ทรงให้พิจารณาศีล คือสำรวมคือระวังในศีล ว่าเวลานี้เรารักษาศีลกี่สิกขาบท ถ้าศีลห้าก็มี5 ข้อ ถ้าเป็นศีลแปดก็มี8 ข้อ ถ้าเป็นกำหนด10ก็มี10 ข้อ ถ้าเรารักษาศีลประเภทไหนเราพยายามรักษาศีลทุกข้อ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่บกพร่อง ก็รวมความว่าอันดับแรกเราต้องเป็นคนมีเมตตาจิต และคำเมตตาจิตนี่ไม่ใช่มีเฉพาะเจริญกรรมฐานนะ ให้มีตลอดเวลา เพราะการมีศีลครบถ้วนก็ไม่ใช่เฉพาะเวลาเจริญกรรมฐาน จงเป็นคนมีศีลตลอดวันตลอดคืน ถ้ามีเมตตาจิตด้วยมีศีลด้วย มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ด้วย ทั้งหมดนี้ทุกคนจะไม่เดินทางไปสู่อบายภูมิ คือหลังจากตายชาตินี้แล้วจะตายอีกกี่ชาติก็ตาม จะไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าอย่างต่ำก็เกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า อย่างกลางเกิดเป็นพรหม ถ้าจิตไม่นิยมร่างกายก็ไปเกิดในนิพพาน รวมความว่าในเมื่อเรามีเมตตาจิต เรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เรามีศีลห้าบริสุทธิ์ ก็เป็นคนที่ปิดอบายภูมิคือบาปเก่าๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดไม่มีโอกาสให้ผล หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงแนะนำว่าจงตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วภาวนาพิจารณาตามอัธยาศัย ตอนนี้ไปก็จะแนะนำเรื่องกสิณ ก็เป็นความรู้พิเศษ คำว่ากสิณแปลว่านิมิตหรือเครื่องหมายวันนี้ดีแล้วกสิณคือสินสีเขียว กสิณสีนี่มีสี่สีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว ที่ผ่านมาแล้วเป็นกสิณสีเหลืองวันนี้เป็นกสิณสีเขียว จะเรียกว่านีและกสิณ วิธีปฏิบัติ ก็ให้ทำสีเขียวทาผ้าก็ได้ทากระดานก็ได้ทาขันน้ำก็ได้วางไว้ข้างหน้า หรือจะผ้าเขียวๆหรือกระดาษเขียวๆก็ได้ตัดให้เป็นแผ่นโตสักนิดหนึ่ง พอที่มองแล้วสบาย อันดับแรกลืมตาดูภาพสีเขียว จำภาพให้ได้ขณะที่ลืมตาดู ใช้คำภาวนาว่า นีลกสินัง แปลว่าสีเขียวนีลกสินังนีลกสินัง แล้วก็หลับตานึกถึงภาพนั้นแล้วก็ภาวนานีลกสินัง ทำอย่างนี้ ถ้าภาพนั้นเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ เมื่อจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพ การทำอย่างนี้เป็นการฝึกสมาธิของจิต และก็เป็นการฝึกได้เร็วมากว่าหนึ่งทุกคนต้องรู้ลมหายใจเข้าออก รายการที่สองมีภาพนิมิตมีสีเป็นนิมิต จำสีเขียว แล้วก็เวลาภาวนา จำภาพสีเขียวก็รู้ลมหายใจเข้าออกด้วย แล้วภาวนาว่านีละกสีดังนีละกสีดัง แต่นี้แต่ว่าจำจิตจำภาพได้บ้างจำไม่ได้บ้างจำภาพไปเดี๋ยวเดียวภาพก็เลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีเขียว สักประเดี๋ยวหนึ่งภาพก็เลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่ ถ้าเป็นอย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ คือเป็นสมาธิเล็กน้อย สมาธิยังไม่สูง แต่ความจริงถ้ากำลังใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมีสมาธิขั้นสมาธิเล็กน้อย แค่นี้ตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าไปสวรรค์ได้ ก็ถ้าจะถามว่าสีเขียวไม่ประโยชน์อะไร ถ้าว่าถึงอานุภาพของกสิณ นั่นก็หมายความว่าสถานที่ใดถ้ามีความสว่างมากเกินไป ต้องการให้สถานที่นั้นมืดมืดมากหรือมืดน้อยตามความต้องการของเรา เขาใช้ดีแล้วก็สิงเข้าช่วย คืออันดับแรกตั้งจิตเป็นอุปจารสมาธิ อธิษฐานว่าสถานที่นี้จงมีสีมัวหรือสีมืดขนาดไหนก็ตามตามความต้องการ หลังจากนั้นข้าทำจิตให้เข้าถึงฌานสี่ เมื่อถึงฌานสี่แล้วก็ลดจิตลงมาตั้งจิตไว้แค่อุปจารสมาธิอธิษฐานใหม่ว่าขอที่นี้จงมืดตามที่เราต้องการ เพียงเท่านั้นสถานที่นั้นจะมืด ตามที่เราประสงค์ หรือว่าถ้าบังเอิญเรามีของสิ่งอื่นซึ่งเป็นไม่ใช่สีเขียว ไม่เป็นที่ถูกใจของเราเราต้องการสถานที่นี้เป็นสีเขียวจะเป็นของเล็กของใหญ่อาคารสถานที่ก็ตาม เราก็ตั้งใจอธิษฐานว่าขอที่นี้จงเป็นสีเขียวสีจะเขียวตาม แต่ว่าความมุ่งหมายจริงๆพระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนฝึกสมาธิ ถ้าสมมติว่าเราจับภาพสีเขียวจนชินตาชินใจ ลืมตานึกถึงภาพเห็นมองเห็นภาพหลับตาจำได้นานแสนนาน คำว่านานแสนนานก็อาจจะถึง2 นาที3 นาทีก็ได้จริงถือว่านาน ภาพไม่เลือนไปจากใจอย่างนี้เรียกอุคหานิมิตเบื้องต้น ต่อไปภาพก็จะทรงนานกว่านั้น แล้วเราสามารถจะบังคับนึกว่าภาพนี้จงสูงขึ้นมันก็สูงขึ้น ภาพนี้จงต่ำลงภาพก็ต่ำลงภาพจงอยู่ข้างซ้ายภาพอยู่ข้างขวาภาพอยู่ข้างหน้าภาพอยู่ข้างหลัง อย่างนี้ยังไงก็ตามภาพเป็นไปตามใจเราชอบ อย่างนี้ถือว่าอุคหานิมิตตอนกลาง ต่อไปภาพก็จะกลายจากสีเขียว ค่อยๆเหลืองขึ้นมาทีละน้อยละน้อยละน้อย จนกระทั่งเหลืองเต็มอัตรา อย่างนี้ก็ถือว่าอุปจารสมาธิตอนกลางเหมือนกัน จะใกล้จะถึงที่สุด ต่อไปภาพจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองแล้วก็กลายต่อไปเป็นสีขาว ขณะที่ภาพกลายเป็นสีขาวเป็นแผ่นเต็ม แบบนี้ท่านถือว่าเต็มกำลังของอุปจารสมาธิ ถ้าถึงจิตก็เข้าอุปจารฌาน แต่ถ้าบังเอิญเราคิดว่าเห็นภาพสีเขียว กำลังใจของเรามีความเลื่อมใสไม่พอ ก็ขอนึกเปลี่ยนจากภาพสีเขียวว่าภาพสีเขียวนี่ต้องภาพกสิณนี่ต้องหายไปสีขาวแล้วนะ ภาพกสิณนี่ต้องหายไปขอภาพพระพุทธเจ้าจงปรากฏแทน เพียงเท่านี้ภาพกสิณจะหายไปภาพพระพุทธเจ้าจะปรากฏ ถ้าภาพพระพุทธเจ้าปรากฏเราก็ภาวนาว่าพุทโธ อย่างนี้กำลังจิตจะทรงฌานได้ดี คือว่ากสิณนี่ความจริงเขามีไว้เพื่อเป็นการฝึกการทรงฌาน เพราะเป็นกรรมฐานที่เป็นสมาธิง่าย แล้วก็ทรงฌานได้เร็ว แต่ก็เป็นวิธีซ้อมกำลังใจของเราด้วยว่าจิตของเราเป็นสมาธิดีแล้วหรือยัง ถ้าจิตเราไม่เป็นสมาธิดีเป็นสมาธิเล็กน้อย ภาพกสิณที่เราจำไปเดี๋ยวเดียวจะหายไป เราก็ต้องลืมตามาดูใหม่ ถ้าว่าสมาธิดีขึ้น ภาพกสิณนั้นจะทรงอยู่นานกว่าเดิมจะเป็นได้ทั้ง 2-3 นาทีนี่ดีขึ้น แต่ก็เป็นสีเขียวตามเดิม ถ้าสมาธิก็ดีมากกว่านั้นทรงการดีขึ้นมีกำลังสูงขึ้น นี่เป็นการซักซ้อมกำลังของสมาธิด้วย ก็สามารถจะบังคับให้ภาพกสิณนั้นสูงก็ได้ต่ำก็ได้อยู่ซ้ายก็ได้อยู่ขวาก็ได้ตามใจชอบ ถ้าภาพของสมาธิเรามีเข้าถึงปีติอิ่มเอิบดี ภาพกสิณจะก็ค่อยๆกลายเป็นสีขาว ถ้าขาวทั้งผืนนี่สมาธิแสดงว่าเต็มอุปจารสมาธิ ถ้านิมิตอันนั้นก็จะเต็มอุปจารนิมิต กำลังเต็มแต่ยังไม่ถึงฌานสมาบัติ แต่ก็ทรงตัวดี อย่างนี้สามารถจะเปลี่ยนแปลงภาพจากภาพศิลป์ไปภาพอื่นได้ตามชอบใจ ถ้าอย่างเราคิดว่าญาติของเราอยู่ไกลแสนไกล อยากจะทราบว่าเวลานี้เขาทำอะไรอยู่ เขามีความสุขหรือความทุกข์ เราก็จับภาพกสิณที่เป็นสีขาวแล้ว มีจิตผ่องใส เป็นสีผ่องใส แล้วก็ตั้งใจนึกว่าขอภาพกสิณนี้จงหายไป ภาพญาติของเราอยู่ที่ไกล ของจงปรากฏในที่นี้ เพียงเท่านี้ภาพของญาติเราที่อยู่ที่ไหนก็ตามจะปรากฏชัด ถ้าเห็นวงแคบเกินไปก็ขอว่าขอเห็นทั้งหมดมีใครอยู่บ้างมีบ้านขนาดใหญ่ขนาดโตขนาดไหน หรือต้องการเห็นทั้งบนอันนี้ได้เลยตามใจชอบ รวมความว่ากสิณนี่มีประโยชน์ใหญ่ สำหรับเป็นการซักซ้อมกำลังใจของคนนักปฏิบัติ ถ้าสมาธิดีสกสิณก็จะอยู่นาน ถ้าสมาธิไม่ดีกสิณก็หายไปจะได้รู้จักกำลังใจตัวเอง ว่าเวลานี้สมาธิเราดีหรือไม่ดี ต่อนนี้ไปก็ขอแนะนำบรรดาญาโยมพุทธศาสนาในด้านการฝึกมโนมยิทธิ เพราะส่วนใหญ่วันนี้จะมาฝึกมโนมยิทธิที่แนะนำได้กสิณก็เพราะว่าเป็นกรรมฐานในกรรมฐาน40ตั้งใจจะแนะนำให้รู้ให้หมด ไม่อย่างนั้นประเดี๋ยวจะเข้าใจว่ากรรมฐานในพุทธศาสนานั้นมีอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งความจริงไม่ใช่อย่างนั้น สำหรับมโนมยิทธินี่ก็เป็นทั้งกสิณด้วย และก็เป็นพุทธานุสติด้วย คำว่าพุทธานุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้า ที่เป็นกสิณก็คือเห็นภาพพระพุทธเจ้าหรือภาพพระพุทธรูป ภาพพระพุทธรูปเป็นกสิณถ้าเรานึกว่าเป็นพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ ถ้าเราเห็นเป็นสีเหลืองเป็นปิฎกกสิณ ถ้าเราเห็นว่าสีขาวเป็นโอทานกสิณ ถ้าเห็นเป็นแก้วสีใสเป็นอาโลกสิณอย่างนี้เป็นต้น ตอนนี้มโนยิทธิเราปฏิบัติกันทำไม ให้ทราบว่าการปฏิบัติมโนยิทธิขั้นแรกจะต้องได้ทิพยคุยานก่อน คำว่าทิพยคุยานนี้เราจะเห็นนรกเราจะเห็นสวรรค์เห็นพรหมโลกเห็นทุกอย่างที่เราต้องการเห็น ที่ตาเนื้อเราไม่สามารถจะเห็น ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการยืนยันว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และว่าถ้าทำคล่องตัวจริงๆจะสามารถระลึกชาติได้ด้วย และก็สามารถจะรู้ว่าถ้าเราตายจากความเป็นคนชาตินี้เราจะอยู่ที่ไหน เราจะอยู่สวรรค์ชั้นไหนจะอยู่พรหมโลกชั้นไหนจะอยู่ที่ไหนเราจะทราบ ก่อนที่จะตายทราบตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทราบแน่นอน เราจะได้มีความดีใจว่าการตายคราวนี้ตายไปแล้วเราไม่ลำบากเรามีความสุขมากกว่านี้ แต่ความจริงคุณประโยชน์มากกว่านี้นะแต่นี้ขอแนะนำในการปฏิบัติปฏิเวลาจะไม่พอ วิธีปฏิบัติจริงๆอันดับแรก ก็รู้ลมหายใจเข้าใจออกเหมือนกัน คือว่าอันดับแรกจริงๆของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่ฝึกใหม่นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง คือพระพุทธรูปจะเป็นองค์ใดก็ตามที่เราชอบที่เรามีความเคารพมากนึกถึงภาพท่าน แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาด้วย คำภาวนาใช้คำนาสี่คำมนะมะปะทะ เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าใจออกที่ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน อย่าบังคับร่างกาย จงอย่าบังคับร่างกายจงให้ใจแรงให้ใจเบาปล่อยไปตามเรื่อง การหายใจเป็นหน้าที่ของร่างกาย แต่การเอาจิตใจเข้าไปรู้ลมหายใจเขาออกเป็นเรื่องของเรา ต้องปล่อยกายตามสบายไม่งั้นจะเลย ขอย้ำใหม่ ว่าเวลาหายใจเข้านึกตามนะมะ เวลาให้ใจออกนึกตามมาพระทะ พร้อมกันนั้นให้ตั้งใจนึกถึงพระพุทธรูปสักองค์หนึ่งองค์ใดองค์หนึ่ง การรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นอานาปานุสติกรรมฐาน ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นท่านมีสมาธิที่เรียกว่าอานาปานุสติ ได้หนึ่งกองละ รายการที่สองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน รายการที่สามจิตนึกถึงพระพุทธรูปภาพพระพุทธรูปเป็นกสิณ ถ้าสีเหลืองเป็นปัตตกะปิฎกกสิณเป็นต้น และเวลาที่ญาติโยมภาวนาอยู่แบบนี้ครูก็จะภาวนาประมาณ10 นาที ขณะที่ภาวนาอยู่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท จงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด เพราะว่าถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นเข้าจิตจะฟุ้งซ่านความเป็นทิพย์จะไปเกิด ขณะภาวนาแล้วรู้ลมหายใจก็ออกต้องการให้ฝึกจิตให้ทรงตัวเท่านั้นเอง แต่ว่าเวลา10 นาทีที่ครูให้เวลาไว้ อย่านึกว่าเร็ว แต่ความจริงเวลาไม่นานแต่ถ้าว่าเวลานั้นอาจจะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก ภาวนาไปภาวนาไปหรือมีเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาแทรก อันนี้ก็เป็นของธรรมดา ถ้ามีอย่างนี้อย่าตำหนิใจตัวเองว่าเลวยังไม่เลว เพราะเรากำลังฝึก ก็ต้องมีเผลอบ้าง ในเมื่อรู้ตัวมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกก็ทิ้งอารมณ์อื่นเสีย หันเข้ามารู้ลมหายใจเข้าออกไปให้ใจเข้านึกวันนะมาใจออกนึกพระทะ หลังจากนั้นเวลาพอสมควรครูก็จะเข้าไปแนะนำ ขณะที่ครูเข้าไปแนะนำเข้าไปนั่งกลางวงหรือนั่งข้างหน้า พระบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน เลิกภาวนาทันที ตอนนี้ไม่ต้องภาวนาแล้วเลิกไปเลย การรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็เลิกไปด้วย ปล่อยใจตามสบาย แต่ว่าครูเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส เพื่อต้องการให้จิตของญาติโยมทุกคนเป็นทิพย์ที่เรียกว่าทิพยคุยาน ขณะที่ฟังเสียงของครูผู้แนะนำเวลานั้น เขาจะแนะนำธรรมะ ขณะใดที่จิตใจของบรรดาญาติโยมฟังธรรมะอยู่ เวลานั้นจิตใจจะว่างจากกิเลส เมื่อจิตค่อยๆว่างจากกิเลสกิเลสกับจิตค่อยๆห่างกันทีละน้อยละน้อยละน้อย เมื่อห่างกันมากพอสมควร ความเป็นทิพย์ก็จะเริ่มเกิดความเป็นทิพย์ของจิต เมื่อครูเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาถามอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงตัวของเขา เขาหมายถึงเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมหรือพระอริยเจ้าที่ท่านมาสงเคราะห์ ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเชื่อความรู้สึกของจิต ถ้าความรู้สึกของจิตว่ามีให้ตอบทันทีว่ามี ถ้าความรู้สึกของจิตไม่มีก็ตอบว่าไม่มี ถ้าต่อไปก็จะถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ความรู้สึกว่ายังไงตอบตามนั้น ก็ถามว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก แต่ความรู้สึกนี่โยมเป็นทิพยจักขุญาณ คำว่าทิพยจักขุญาณนี้ไม่ได้แปลว่าตาทิพย์ ถ้าตาทิพย์เขาต้องเรียกชื่อเขาว่าทิพเนตร ทิพเนตรนี่ต้องมีร่างกายเป็นทิพย์อย่างเทวดาและนางฟ้าหรือพรหม อย่างเรามีร่างกายเป็นเนื้อมีตาเป็นทิพย์ไม่ได้ จึงต้องหลับตาแล้วก็ใช้ใจไปทิพย์แทนแต่ที่คำว่าทิพยญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ ให้ถือความรู้สึกทางใจครั้งแรกเป็นสำคัญถ้าความรู้สึกเกิดขึ้นปั๊บให้เชื่อทันทีว่านี่ถูกต้องจะไม่มีผิด ในความเป็นทิพย์ของจิตที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะพึงได้ ก็ย่อมไม่เสมอกันเป็นของธรรมดา ทั้งนี้ก็ขึ้นแก่การปฏิบัติกำลังใจของญาติโยมเองไม่ใช่ครูบังคับ ถ้าขณะที่ญาติโยมฟังคำแนะนำของครูในฐานะเขาแนะนำในการตัดกิเลส ถ้าเวลานั้นจิตใจของญาติโยมสะอาดจากกิเลสเล็กน้อย คือสะอาดไม่มาก เวลานี้ความเป็นทิพย์ก็จะเกิดขึ้นน้อย นั่นก็หมายความก็จะมีแต่ความรู้สึกของจิต แต่จิตไม่เห็นภาพ ให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรกของจิต ถ้าบังเอิญเวลานั้นจิตสะอาดจากกิเลสปานกลาง ถ้าเป็นอย่างนี้แต่เมื่อจิตรู้มีความรู้สึกขึ้นจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนัก ถ้ากำลังใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท มีจิตสะอาดถึงที่สุดในเวลานั้น เมื่อจิตมีความรู้สึกแล้วจิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ที่เป็นอย่างนี้เพื่ออาศัยกำลังใจของบรรดาญาโยมฉะนั้นเวลาที่ปฏิบัติจริงๆเวลารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็พยายามระวังย้ายจิตมาฟุ้งซ่านเกินไปตั้งใจว่าเวลานี้ให้ใจเข้าเวลานี้ให้ใจออก และภาวนาตามมาให้ใจเข้านึกว่านะมาใจออกเถพาทะ แต่ในเวลาที่ครูเขาแนะนำในการตัดกิเลส ก็จงใช้ปัญญาคล้อยตามไปด้วยเห็นโทษของกิเลส ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเห็นโทษของกิเลสชัดจิตจะสะอาดมาก เราก็จะเบื่อเรื่องของกิเลสชั่วคราว ถ้าอารมณ์เบื่อเรื่องกิเลสเกิดขึ้นจิตก็สะอาดจะมีอารมณ์ผ่องใส แล้วก็สำหรับญาติโยมที่ได้แล้วในตอนต้น เมื่อรู้ลมหายใจเข้าออกแล้ว <coughs> ก็จึงนึกถึงอริยสัจ <coughs> อริยสัจที่มีความสำคัญก็คือทุกข์ให้มีความเข้าใจว่าการเกิดมีร่างกายเป็นคนมันเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีความสุขทุกข์ขั้นแรกก็คือความหิว ความหิวเกิดขึ้นก็ทุกข์ ความกระหายเกิดขึ้นก็ทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นก็ทุกข์ ความแก่ปรากฏก็ทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ การประกอบกิจการงานมีความเหนื่อยยากก็ทุกข์ ถ้าเราเกิดเป็นคนอย่างนี้กี่ชาติแล้วก็ทุกข์แบบนี้ ตอนนี้เราจะไปไหน ถ้าจะไปเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม อันนี้ถ้าไม่มีทุกข์แน่แต่การไม่มีทุกข์ของเทวดานางฟ้าและพรหมนี่ก็เป็นสุขไม่นาน ในเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ ก็มีความจำเป็นว่ามีแดนเดียวที่มีความสุขตลอดกาลนั่นคือนิพพาน หลังจากนั้นก็ตั้งใจคิดว่าถ้าเราตายคราวนี้ขอถือว่าเป็นการตายครั้งสุดท้าย ความตายจะไม่มีกับเราอีกเราต้องการนิพพานจุดเดียว หลังจากนั้นขอทุกคนที่ทำแล้วคอยการซักซ้อมนะ ก็จิตใจจับรูปประสงค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามที่เคยเห็นแล้วเอาจิตไปตั้งไว้ที่นิพพาน เวลาที่ครูซักซ้อมให้จะมีการคล่องตัวมาก อะไรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทตอนนี้ไปขอญาโยมทุกคนหันหน้าไปทางพุทธรูป สมาตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน